ครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกแล้วนะครับอยู่กับกับผมบุรกิจอำนาจรับประเสริฐครับขณะนี้มีสายพร้อมแล้วครับสำหรับคุณเบญจมามาอินผอ.ฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับมาพูดคุยถึงสถานการณ์ทองคำที่เกิดขึ้นกันนะครับสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะคุณบุรกิจค่ะ
สถานการณ์ทองคำเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ทองคำเมื่อคืนนี้พุ่งขึ้นแรงนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสิบเอ็ดเหรียญค่ะคุณบุรกิจคะ
ครับ
ได้รับแรงหนุนจากปัจจัยหลักๆเลยก็คือหนึ่งการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะเป็นปัจจัยต่อเนื่องมาจากการตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่อยเป็นค่อยไปของเฟดแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยสกุลเงินดอลลาร์ถูกแรงเทขายจากความวิตกกังวลค่ะเรื่องเกี่ยวกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของทรัมป์นะคะเนื่องจากนักลงทุนเริ่มกังวลมากขึ้นค่ะว่านโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในระบบสาธารณูปโภคนะคะรวมถึงการปรับลดภาษีต่างๆเนี่ย น่าจะส่งผลต่อเศรษฐกิจสหรัฐก็น่าจะปลายปีนี้จนถึงปีหน้าเลยนะคะความกังวลดังกล่าวก็เลยก่อให้เกิดแรงขายในสกุลเงินดอลลาร์ทำให้ดอลลาร์เองเนี่ยร่วงลงแตะระดับต่ำกว่าหนึ่งร้อยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์เลยนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะก็ยังกดดันให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลงค่อนข้างแรงเลยค่ะโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวลงราวสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดเลยนะคะปัจจัยดังกล่าวก็เลยกระตุ้นแรงซื้อทองคำที่อยู่ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะคุณบุรกิจ ส่งผลทำให้เช้าวันนี้ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับกรอบความเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำจะมีการปรับขึ้นหรือเปล่าครับหลังจากที่ได้สัมภาษณ์กันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับคุณเบญจมาครับ
แน่นอนค่ะราคาทองคำทะลุแนวต้านแรกนะคะขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่ในระดับนี้ก็ขยับกรอบแนวรับขึ้นมาเป็นบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับแรกแล้วก็ขยับแนวรับสำคัญนะคะขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะธุรกิจในขณะที่แนวต้านนะคะหลังจากที่ทะลุผ่านแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า รวมถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ได้แนวต้านต่อไปนะคะจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็มีแนวต้านสำคัญก็คือจะเป็นไฮเดิมของปีนี้ในระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะขยับขึ้นมา เคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงมากขึ้นสำหรับทองคำนะคะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำในระยะนี้ก็ยังเน้นรอการอ่อนตัวของราคาแล้วเข้าซื้อนะคะเพราะว่าราคาทองคำณปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากการแข็งค่าของค่าเงินบาทนะคะดังนั้นเนี่ยการซื้อตามเนี่ยจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสำหรับราคาทองคำในประเทศก็แนะนำรอการอ่อนตัวของราคาไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า นักลงทุนก็สามารถเข้ามาช้อนซื้อบริเวณดังกล่าวได้โดยกำหนดจุด stop loss ไว้บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะในทางกลับกันค่ะถ้าใครมีทองคำอยู่ในมือถ้าหากเกิดการดีดตัวของราคาไม่ผ่าน แนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาจจะทยอยขายไปบางส่วน ผ่าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้ก็อาจจะถือต่อรอขายที่ไฮเดิมบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับความเปลี่ยนแปลงของค่าเงินบาทนะครับในช่วงเวลานี้จะต้องมีการขยับกรอบมากน้อยแค่ไหนอย่างไรในสายตาของ วาย แอล จี ครับ
บาทเช้านี้อ่อนค่ามาเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังอ่อนค่าอยู่ในเกณฑ์จำกัด เพราะว่าสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเงินบาทก็ยังมีเกณฑ์แข็งค่านะคะ แต่ว่าการแข็งค่าของค่าเงินบาทก็ มีแรงหนุนจากมีแรงขายนะคะ จากตัวสินทรัพย์เสี่ยงก็คือตัวตลาดหุ้นมีกระแสเงินทุนไหลออกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเชื่อได้ว่าวันนี้กรอบค่าเงินบาทน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบ เพราะว่ามีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบนะคะ ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทวันนี้ไว้บริเวณ สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ถึง สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ค่ะ ถ้าหากหลุดประมาณ สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยมีแนวโน้มจะแข็งค่าต่อเนื่องมาบริเวณ สามสิบสี่จุดหกศูนย์ บาทต่อดอลลาร์เช่นกันนะคะ ในระยะนี้นักลงทุนทองคำในประเทศอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของค่าเงินบาทประกอบการลงทุนเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าค่าเงินบาทที่ผันผวนเนี่ยแน่นอนก็ส่งผลกระทบทำให้นักลงทุนเนี่ย จะเข้าสถานะก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง หรือว่าการทำกำไรสำหรับขาขึ้นก็ค่อนข้างจะลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ติดตามเรื่องของค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับสถานการณ์อื่นที่อาจจะเข้ามากระทบทองคำในช่วงสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปัจจัยต่างๆในสัปดาห์นี้ต้องโฟกัสเป็นพิเศษที่ปัจจัยไหนบ้างครับ
นอกจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วนะคะ ไฮไลท์สำคัญน่าจะเป็นเรื่องของถ้อยแถลงของประธานเฟดนางเจเน็ตเยลเลน ในวันพฤหัสนี้เวลาประมาณทุ่มสี่สิบห้านะคะ ซึ่งน่าจะบ่งชี้ถึงการดำเนินนโยบายของเฟดปีนี้รวมถึงปีหน้าค่ะ สัญญาณดังกล่าวเนี่ยถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากถ้อยแถลงเดิมในการประชุมเฟดคราวที่แล้วเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์และก็ทองคำได้เช่นกันนะคะนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่เฟดหลายคนที่ออกมาแสดงความเห็นตลอดสัปดาห์เช่นกันค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่จะต้องจับติดจับจับตาเป็นพิเศษนะคะ ก็คือความเคลื่อนไหวของสินทรัพย์เสี่ยงค่ะ สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยหลังจากที่ร่วงลงแรงเมื่อวานนี้นะคะ เป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองคำดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ย ยังคงก่อให้เกิดความวิตกกังวลอย่างต่อเนื่อง น่าจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงเช่นตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเกิดแรงเทขาย แล้วก็กลับมาเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำในระยะนี้ได้นะคะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้าหากว่าทรัมป์ออกมาเรียกความเชื่อมั่นในหมู่นักลงทุนได้ สินทรัพย์เสี่ยงมีการดีดตัวขึ้นนะคะ ปัจจัยนี้ก็อาจจะก่อให้เกิดแรงขายทำกำไรในทองคำได้เช่นกันค่ะ ก็เป็นอีกปัจจัยที่นักลงทุนจะต้องจับตาเป็นพิเศษค่ะ
ครับนอกจากนั้นครับคุณเบญจมาครับอยากจะฝากอะไรให้กับนักลงทุนในช่วงเวลาที่ทองคำมีความสุขสว่างนะครับมีการปรับตัวของราคาขึ้นมากระทันหันบ้างครับ
ก็อยากให้นักลงทุนหลักทองคำยังคงต้องระมัดระวังนะคะ ถึงแม้ว่าทองคำในระยะนี้จะปรับตัวขึ้นก็ตาม แต่ว่าสถานการณ์ต่างๆ ปัจจัยต่างๆ ก็ยังคงผันผวนนะคะ ทองคำเนี่ยเปลี่ยนจากการที่สามารถลงทุนในระยะยาวได้เนี่ยต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นการลงทุนในระยะสั้นๆเป็นหลักนะคะ เพราะว่าน่าจะทำให้นักลงทุนสามารถทำกำไรได้ แล้วก็ลดความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาทองคำได้เช่นกันค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือจะต้องกำหนดจุดตัดขาดทุน แล้วก็กำหนดจุดตัดทำกำไรให้ชัดเจนนะคะ ก็น่าจะทำให้นักลงทุนสามารถลงทุนทองคำได้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามาอินมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ